คือหนูรู้สึกว่าปีนี้เป็น20ที่ดีนะ เพราะว่าน้ำหนักหนูขึ้นแล้ว น้ำหนักหนูขึ้นแล้วทุกคน สะใจมาก น้ำหนักขึ้นแล้วค่ะ พยายามมาแบบเป็นปีอะน้ำหนักไม่ขึ้น แต่ว่าตอนนี้ขึ้นแหละ รู้สึกว่าฟันติดลิปสติกหรือเปล่า ไม่นี่นะหรือว่าติด กระจกอันใหญ่มาก โอเค น้ำหนักหนูขึ้นแล้วค่ะทุกคน <laughs> เลข4แล้วเหรอ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวหนูก็ตามพี่ไป วันนี้ผมจริงเหรอ วันนี้ผมสวยเหรอ คือทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ <laughs> ทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็นอน ทำผมนอนอะ ไม่ได้รูปเลยทุกคน คือหนูไม่ได้ถ่ายรูปเลย คือกะจะมาถ่ายรูปไว้อวดทุกคนใช่ไหม แฮปล่วงหน้าขอบคุณนะคะน้องพิม คือน้องพิมน่ารักมาก ขอบคุณนะ ไว้พี่จะไปหาน้องพิมที่เชียงใหม่ ใกล้กลับแหละ คือหนูรู้สึกว่าหนูแบบกินข้าวมากขึ้น แต่ว่าเหมือนกินข้าวครบมื้ออะ ไม่เชิงว่าครบขนาดนั้น ก็รู้สึกว่ากินอะไรที่เป็นข้าวจริงๆ แบบได้สารอาหารได้โปรตีนจริงๆ เพราะรู้สึกว่าอยู่หอเราค่อนข้างขาดโปรตีน กินแต่เมนูเส้น กินแต่แบบพวกแป้งอะไรเงี้ย พอหนูกินแต่เมนูเส้นเลย แล้วก็แบบ ไม่ค่อยได้กินข้าวที่แบบเป็นจริงเป็นจัง เพราะว่าอยู่หอหนูชอบสั่งแบบร้านสะดวกซื้ออะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะ เป็น อาหารแช่อะ แต่ว่าพอกลับมานี่มันค่อนข้างที่จะได้กินอะไรมากขึ้น ได้กินเค้ก2ชิ้น แล้วก็ซื้อเค้กแบบว่าเค้กกินเล่นอะ <laughs> เค้กกินเล่นอะ เป็นเค้กช็อกโกแลตกับเค้กวานิลลามา แต่ว่ายังไม่ได้กินเลย ใช่ น้ำหนักหนูขึ้นมาแบบ หนูขอเล่าเรื่องน้ำหนักก่อนเลยละกัน คือช่วงที่หนูมาก่อนที่หนูจะมาออดิชั่นที่นี่ใช่ไหม เป็นช่วงที่น้ำหนักหนูลงแบบอยู่บ้านเฉยๆแบบเหมือนกินอะไรที่ไม่ค่อยมีประโยชน์นิดหน่อย แล้วก็ไม่ค่อยได้กินด้วย น้ำหนักก็เลยลงไปที่ประมาณ 38 ตอนนั้นตกใจมากเพราะว่าโดนเพื่อนทักว่าแบบทำไมดูซูบจัง ก็เลยลองไปชั่งน้ำหนักดูก็คือ 38 พอรู้ตัวอย่างนั้นก็เริ่มแบบกลับมากินให้มันแบบมากขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ก็ไม่เพิ่มเลยทุกคนจนต้องไปหาหมอ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่ลองชั่งแล้วมันแบบ ลงไป 36 อ่ะ ก็เลยแบบตกใจตอนนั้นตกใจมากว่าแบบทำไมอยู่ดีมันลงทั้งที่เราก็กินปกติของเรา ก็เลยไปหาหมอ แล้วหมอก็เลยคิดว่าเฮ้ยแบบเป็นไทรอยด์หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยไปตรวจเลือด หมอก็ส่งไปตรวจเลือด ก็สรุปก็คือทุกอย่างปกติดี ก็เลยให้แบบพวกวิตามินให้แบบว่าโปรตีนแบบเป็นเม็ดอะมากินอะไรอย่างงี้ ก็หลังจากที่กินไปคือยาใกล้จะหมดแล้ว ต้องมาออดิชั่นที่นี่ ออดิชั่นที่เชียงใหม่ กลายเป็นว่าเราอยู่เชียงใหม่ยาวเลย แล้วพอติดก็ยาว แล้วก็ไม่ได้ไปหาหมอเลย แล้วก็ระหว่างนั้นก็คือ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ38 39คือก็พยายามกินมากขึ้นแล้วก็ จะว่าไงดีก็รู้สึกว่าใช้ชีวิตปกติของเราได้แหละไม่ได้แบบพยายามอะไรขนาดนั้นใช่ไหมแค่รู้สึกว่าอยากกินข้าวให้มีความสุขเงี้ย ก็ไม่เพิ่มมันก็ไม่สมควรเพิ่มหรอกเพราะเราแบบไม่ได้ตั้งใจเพิ่มขนาดนั้นใช่ไหมแต่ก็แบบพยายามกินให้มันแบบ happy มากกว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เราไม่ค่อยได้กินของที่เราอยากกินเราก็เลยกินมากขึ้นอะไรอย่างงี้แล้วก็ น้ำหนักก็ขึ้นมานะคะขึ้นมาแบบโล2โลแต่มันจะขึ้นแบบว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายอะเนาะมันก็ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ ก็เหมือนบางวันก็ถ้ากินข้าวหรืออะไรเงี้ยมันก็จะแบบ40บ้างอย่างนี้แต่ถ้าวันไหนที่เฮ้ยวันนี้ไม่ได้กินข้าวเลยก็ลงเลยอะไรเงี้ย เรียกได้ว่าไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่แต่ว่าพอกลับมารอบนี้คือแบบอะไรที่ว่าแบบอ้วนคือกินเลยอะไรเงี้ยคือกินหมดเลยหนูกินแบบว่าช่วงนี้กินชีสเยอะมาก หนูกินชีสเยอะมากชอบกินชีสแบบที่มันเป็นชีส นมนมเป็นชีสก้อนสามเหลี่ยมอะ ในร้านสะดวกซื้อ แบบว่าก็ซื้อมากิน เอามากินทำเป็นชีสบอร์ดบ้างหรือไม่ก็กินกับหนูก็กินเฉยๆกินเปล่าๆหรือไม่ก็กินกับองุ่นหนูชอบกินกับองุ่นมากวันนี้ก็ซื้อองุ่นกับชีสมากินเล่น ใช่แล้วก็กินข้าวมากขึ้นกินเนื้อสัตว์มากขึ้นแล้วก็ อืม เออ แล้วก็อะไรอีกอะ อ๋อเหมือนหนูกินได้เยอะขึ้นนะแล้วก็หนูซื้ออันนี้มากินด้วย เฮเซลนัทบดผสม ผงโกโก้ คือมันก็คือ peanut butter แหละรสช็อกโกแลตของยี่ห้อหนึ่งคือซื้อมากินเพราะเขาบอกว่ามันอ้วนหนูก็กินเลย กินซื้อกระปุกแบบกระปุกเล็กมากินตอนนี้กินไปใกล้จะหมดแหละไม่กี่วันมาเนี้ยคือหนูกินแบบกินเยอะมาก แล้วก็วันไหนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยได้กินข้าวก็จะ ซื้อพวก เวย์ที่มันขายในร้านสะดวกซื้อมากินเพราะหนูไม่ค่อยชอบกินเวย์ผงแบบชงเองอะแบบว่ามันไม่อร่อยสำหรับหนู แล้วเหมือนเราเจอยี่ห้อที่มันถูกใจแล้วมันกินนมเฉยๆก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยกินอันนี้ละกัน วันนี้ทรงผมไม่บะหมี่กึ่งแฮะ ใช่คือหนูไม่มีที่ทำบะหมี่กึ่งอะ คือแบบหนูทำของ official หายอะทุกคนทำไงดีเนี่ย หนูทำที่ทำหมี่กึ่งของ official หาย ใช่หนูเอามากินเปล่าๆเลย กินเปล่าๆแบบไม่ค่อยชอบเป็นคนไม่ชอบกินขนมปังแล้วก็ไม่ค่อยแครกเกอร์ก็ไม่ได้ชอบกินขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าซื้อมากินเปล่าๆอ๋อ ใช่ เวที่ซื้อมาคือจริงๆมันยังชงได้อีกหนึ่งดื่มแต่ว่า มันไม่อร่อยหนูก็เลยทิ้งไปเลย <laughs> หนูไม่คิดจะกินแล้วมันไม่อร่อยเลยอะคือหนูลองมาทางรสวานิลาแล้วก็แบบที่เป็นรสแบบช็อกโกแลตคือหนูไม่ชอบเลยก็เลยไปซื้อในร้านสะดวกซื้อที่เป็นแบบว่านมรสกล้วยหรือไม่ก็รสสตรอเบอรี่คือมันอร่อยอะ ใช่ก็เลยซื้ออันนั้นมาติดตู้ไว้อะไรอย่างนี้ แล้วก็ซื้อข้าวที่ซื้อแบบซื้อพวกของทอดอะไรอย่างเงี้ยมาทอดกินเวลาที่แบบหิวกลางดึกอะไรอย่างงี้ ตอนนี้หนูน้ำหนัก 42 แล้วค่ะทุกคน คือหนูกลับมาน้ำหนักเท่าปกติแบบว่าที่เป็นปกติของหนูจริงๆแล้วอะคือน้ำหนักปกติหนูจะอยู่ที่ประมาณ 43 แต่ตอนนี้ก็คือแบบว่าเรียกว่ากลับมาเป็นน้ำหนักปกติรู้สึกแบบมีน้ำมีนวลขึ้นนิดหน่อย ก็คิดว่ากลับเชียงใหม่ไปอะจะพยายามกินให้ได้แบบนี้แล้วก็จะ ออกกำลังกายมากขึ้นคือรู้สึกว่าเต้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบมันก็ cardio แหละแต่ว่า คือช่วงก่อนเต้นอย่างเงี้ยถ้ามีเวลาครูก็จะพาแบบว่าออกกำลังกายแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าค่อนข้างที่จะสร้างกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวกลับไปเชียงใหม่เนี่ยก็น่าจะแบบคงน้ำหนักไว้จะพยายามคงน้ำหนักไว้ให้ได้ ใช่ แพนเค้กอร่อยมากหนูทำแพนเค้กอร่อยมากทุกคนแบบเหมือนที่คุณลุงหน้าโรงเรียนขายเลย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าหนูซื้อแบบสำเร็จรูปมาทำ นี่ซื้อแค่แบบตอกไข่แล้วก็ใส่นมอะ แล้วก็เอาไปทอดคืออร่อยเลยสูตรคุณลุงหน้าโรงเรียนแบบถูกต้องสำเนาติ๊กถูก